สวัสดีทุกคน และตอนนี้เวลาของ Season of Blue Bird ก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว และนี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่รู้สึกเศร้า และมีเพียงสิ่งเดียวที่สามารถช่วยเขาได้นั่นก็คือ นกสีฟ้า เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามผ่านพันธมิตร อือหือสวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยเด้อ เอาละครับเรื่องราวจะเป็นยังไง เด็กคนหนึ่งต้องเผชิญกับความโศกเศร้าอันหนักหน่วงและยาวนาน หนูเป็นอะไรอะหนู อืม แผนกล้อง โอ้ ครอบครัว เอ้ย นี่ญาติพี่น้องอะไม่เหมือนอ๋อเด็กคนนี้ได้รวมตัวกัน โดยหวังว่าพวกเขาแต่ละคนจะช่วยคลายความเศร้าได้ แต่ละคนหน้าไม่เหมือนกันสักคน รวมกันค้นหาและนำเจ้านกสีฟ้าในตำนานกลับมาให้จงได้ แม่เขาให้หานกสีฟ้าส่วนเรานั้นแดงแปรด นกสีฟ้าเนี่ยมันนกไม่ใช่เหรอมันยิ่งเศร้ากว่าเดิม ไหนใดดูหน่อยสิ อ๋อพระชนผู้ทรงปัญญาเลย ญาตินับโรยกระดาษ อู้วัยรุ่นผมยุ่งแห่งราชวงศ์ แล้วใครเนี่ย ผู้ปกครองที่มีประกายแอร์ และลุงคนนี้ก็ผู้ดูแลแสนดีที่ชอบต่อ ต่อตด เออ แม่เปิดซีซั่นใหม่ด้วยการชื่อบัคทุกคน ประทับใจจริงๆ <laughs> เฮ้ย ดูซิว่าซีซั่นนี้จะตื่นเต้นแค่ไหนอะผู้แนะนำเจ้านกสีฟ้า โอเค นี่คือ Bluebird Guide สินะ ภารกิจที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งพระราชวัง เรื่องราวนะครับ มันจะเป็นยังไง ติดตามไปโดย พี่ไนท์นะครับ คุณต้องการค้นหาเจ้านกสีฟ้าให้ครบเพื่อคลายความสุขเศร้าให้กับเด็กน้อยคนนี้ และคนแรกที่เดินออกมานั่นก็คือ เอ่อวัยรุ่นวุ่นวายแห่งพระราชวงศ์ ฉันรู้จักเจ้านกตัวหนึ่ง มันมีขนสีฟ้า และเหมือนไผ่ลิ้น ผู้ซึ่งทำให้งานฉลองที่ฟุ่มเฟือยนั้นจบลง อ้าวนกสีฟ้ามันทำให้งานฉลองจบลงแล้วมันจะทำให้เด็กมันหายเศร้าได้ยังไง สงสัยต้องไปดูนะครับ อืม ติดตามวัยรุ่นผมยุ่งแห่งราชวงศ์ <laughs> มันราชวงศ์นี่วะ วัยรุ่นผมยุ่ง คือหมายถึงน้องผมยุ่งหรือว่าน้องไม่น้องไม่ว่า อุ๊ย น้องกำลังจัดปาร์ตี้เลยครับ โอเค น้องเขาจะจัดเอองาน night midnight meeting อะไรสักอย่าง อุ้ย นกสีฟ้า คนนกสีฟ้า เจ้าตัวนั้นจะต้องอยู่ใกล้ๆทีนี้อย่างแน่นอน เฮ้ย อยู่ๆน้องก็เป็นคนสุพรรณไม่ใช่ละ และหน้าที่ของเราก็คือ เราไม่ได้เก็บนกนะครับ เรามาเก็บขนนก โอเค เยี่ยมมาก พอเก็บขนนกเสร็จปุ๊บมีแขกมาหนึ่งคน แล้วมาถึงเต้นเลยนะ โอเคโอเคเข้าใจแล้วว่าน้องเป็นสายปาร์ตี้นะครับ เหนื่อยทำไม โอ้ก็ไม่ได้ยากนะเนี่ย มาถึงปุ๊บแค่เก็บขนนก นั่นเนอเนยยาวเลย มาถึงปุ๊บก็เก็บขนนก เก็บประมาณกี่คนเนี่ย และดูเหมือนว่าทุกครั้งที่เราเก็บขนนกเนี่ยเออสมาชิกในปาร์ตี้จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ อุ้ยและเทียนเยอะมาก นี่ถ้าเกิดว่าแบบ เรามาทำ quest ย้อนหลังได้ล่ะ อืมพอเก็บทีนึงเห็นไหมมีสมาชิกในปาร์ตี้เพิ่มอีกหนึ่งคน เกมไม่ใช่ตรงนี้ตาฝาดตาฝาด ไหนวะนกสีฟ้าเห็นแต่คน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมที่เก็บเทียนนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม เทียนสำคัญมาก โอเค และตอนนี้เราก็ได้สมาชิกเอ่อร่วมปาร์ตี้ครบทุกคนแล้วและแน่นอนว่า ไปทุกคนไปล่ามอนกันตั้งตีขนาดนี้ละ หยอก ไม่จริงจังกันในเรื่องไงเฮ้ยปาร์ตี้กำลังเริ่มต้นแล้วแล้วก็มี ดาวตก ไม่ใช่นกสีฟ้าตามจับเจ้านกสีฟ้านั้นให้จงได้เพื่อเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของมันโอเคไป เก็บเทียนก่อนเทียนสำคัญ พอดีว่าผมบินเก่งซะด้วยสิเดี๋ยวจะโฉบทีเดียวโชว์เลย โหย เฮ้ยอื้อหือนิดเดียวเอาใหม่อีกรอบ นิดนึงอ้ามีสโลว์ด้วยเอ้ยเก็บนกสีฟ้าได้แล้ว โอ้โหน้องกลายเป็นควันดำเอ้ยเรากลายเป็นควันดำเลยอะ แล้วเราก็ มาโฉบเอาเทียนไปหมดเลย <laughs> เอาตีนี้ก็หมดสนุกดิโดนอย่างนี้ เขากำลังแบบเสพสมเทียนก็ยังเมามัน อืมดมเทียนยังเมามัน อ้าวไม่มีเทียนแล้วก็ไป เอา เอานี่ชาวสกายเขากินเทียนกันเหรอ อือหือ ปาร์ตี้ถึงกับพัง ถึงกับไปกันเลยทีเดียวโอ้โหปาร์ตี้จบเลย อดแล้วล่ามอนเอ้ย โอ้น้องเศร้าเลยอ่ะไม่น่าไปหยอกน้องน้องเยอะเกิน โอ้โห คุณผู้ชมดูนี่สิ น้องเศร้าเลยอ่ะ โอ้โห แสดจัด แสดมาก คือทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วทำไมน้องนั่งอย่างนั้น น้องผมยุ่งของเรา เดี๋ยวขอดูในเรื่องแป๊บนะ ตอนนี้น้องก็ลงไปนั่งคุกเข่าเศร้ากับอีกคนหนึ่งแล้ว พบนกแก้วและค้นมันเป็นสีฟ้า ขายไพลินด้วยเปล่า แต่มันก็หายไปราวกับควันเทียน แต่พี่ว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่ควันเทียนนะลูก มันเหมือนกับ ระเบิดควัน หรือแบบ ปีศาจ เป็นกลุ่มก้อนพลังงาน แล้วสรุปยังไงเอ่ยยังไม่เข้าใจในเรื่องเลย คือนกสีฟ้ามันแบบว่ารวมร่างกับเราแล้วก็พุ่งผ่านไปขโมยเทียนงั้นเหรอ เออ งงอะสิ เป็นยังไงบ้างครับกับซีซั่นใหม่ Season of blue bird สนุกกันไหมเอ่ย แหม่ก็มีแค่ quest ซีซั่นแหละเนาะ และอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับการทำ quest ซีซั่น เรามีคลิปที่สอนแนะนำไว้แล้วที่มุมขวาบนตรงนี้ เย้ และยังไม่พอถ้าเกิดว่า และถ้าใครต้องการจะเติมเกมสกายเราขอแนะนำนี่เลยร้าน Junebikoshop ร้านเติมเกมที่ทำให้คุณเติมเกมได้ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย ใครสนใจลิงก์ใต้คลิป